สวัสดีกันตอนสี่โมงแลงครับผม ออกจากบ้านบ่ายสามครับ มาขึ้นหางเก่านะครับผมสี่โมงแลง เพราะว่าปลาขึ้นค่ำเนาะเราก็เลยต้องมาค่ำนะครับ ซึ่งมื้อนี้มันก็ล่มครับล่มมาเช้าเลย ก็มาทำไม้เก่านี่แหละครับผม ที่เขายิงเจโดไปติดในคลิปก่อนนะครับ ผมยิงอยู่ฝั่ง <laughs> ลากไปติดที่บนครับติดสลายยางแน่นนะครับดึงบ่ขึ้น ผมยันปลาขาดผมก็เลยลงไปเอา ยันติดมินนะครับยันเนื้อปลาขาดเสียดายปลาเนี่ยนะครับ ที่แรกนึกว่าแต่ปลาช่อน ผมไปเอาแล้วเป็นปีชะโดครับใส่โลครึ่งครับ มื้อนี้ก็เลยว่ามาค่ำๆเนี่ยครับผม มาขึ้นหางกับสี่โมงแล้วครับผม แดดยังมีอยู่เลยครับแต่ว่าเมฆบังครับ ก่อนเมฆมันบังแสงแดดมันก็เลยคือ คือมืดครับ ไปครับสี่โมงแลงแล้วมื้อนี้ นั่งดุนจักสองชั่วโมงครับ ว่าเอาจีพอบ่ครับ นางฟ้าครับปลานิลสวยๆนะครับ ว่าเอาสิพอโตกันบ่ครับมื้อนี้ แต่เก่าย่ำนี่ก็พออยู่ครับแต่ว่าปีนี้เป็นเป็นแปลกๆครับบ่ค่อยพอปลานิล ไม้เก่าครับขึ้นหางเก่าไม้เดิม แต่ที่เนี่ยผมมั่นใจว่าปลาสิเล่นอยู่มุมนั้นครับเพราะว่าผมนั่งเบิ่งอยู่โดนเติบครับ ตอนมาฮอด ผมยังบ่ทันขึ้นเทื่อเพราะว่ามันแดดนะครับ ว่าช่วงนั้นบักไล่ก็สิเข้าดีอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นหญ้า โค้งลงครับ โค้งลงปิดน้ำเป็นซุ่มให้ขึ้นดีครับ คิดว่าปลาน่าจะผ่านนั้นหลายกว่าครับ แต่ที่แนมเบิ่งกะ ปลาก็สิแล่นลอดหญ้ามานี่ครับ พวกหลักนี่ไปนี่มั้งประมาณนี้ น้ำเลิกครับแนมบ่ค่อยอยากเห็นดอกช่วงนี้เห็นปลาลอยเลิก ผมลงไปเอามื้อนั้นสองท่วมหัวยืนมือครับยังบ่ทันฮอดดินอยู่ครับ <laughs> อุ่มได้ดึงขึ้นเลยครับได้ปลาสไลด์ น้ำเลิกหม้องเดียวนี่นะครับผม เพราะว่ามันเหลืออยู่แต่ กลางกลางร่องนะครับ ปกติน้ำมันก็สิขึ้นมาฟังอยู่แล้วครับตีนหางอยู่แล้วไปครับ วันนี้ไปนั่งลุ้นน้ำกันสองชั่วโมงครับผม ยังยาวๆไปเลยครับสำหรับไม้นี้ เคยนั่งมาแล้วหกชั่วโมงครับ <laughs> จังค่อยมีแต้ม ไปครับลุ้นน้ำกันบัดที่นี่ ว่ามื้อนี้สิมีแต้มไปฝากบ่ครับ ไปกันเลยครับผม ไล่ครับไล่ลอยมาแล้ว โอ้ย เอาโดนครับโดนเสยแล้วครับ <laughs> มาที่บโดน โดนเสยแล้วครับบักไล่ <laughs> ไล่ตอนค่ำครับสายไหลลุยๆแล้วครับ นี่ผมนึกว่าที่คือลอยเข้าเดียวอุ้ยไผ่ขึ้นดินเลยครับบัดทีนี้ ลงน้ำไผ่ดึมๆเลยครับ อือใกล้ <laughs> สี่หกโมงแรงแล้วครับ <laughs> นี่ลอยไก่แบบลอยถึงแต่ฟังที่ออกไปพุ่น ถึงเต็มหูแม่ผมก็ยิงน้ำกลนเลยครับ แต่ว่ายิงป่าน้ำทั้งหลังโอ้โห ยังดินอยู่ครับยังดินอยู่ จะบอกว่าผมจะลงหมดอีกเด้อมันนี่ ไอ้ลายงามแรงครับพี่น้องพูดนะครับ ยิ่งอยู่พี่สอดฮอดพุ่นแล้วครับผมไทยบุบบุมบุม ขี้เมฆบังครับกล้องจับบ่ได้ โอ้นางกำลังสีหาทางลงแล้วครับ ลอยมันฟังผมบ่เห็นลอยออกไปข้างนอก เกือบมันไทยบ่ท่านครับ <laughs> ว่า ตอนมันขึ้นที่แรงยางงามเลยครับ แล้วมันลงไปก่อนผมก็เลยอ่ะได้จังหวะเปิดกล่องใช้พอดีครับ โอ้ยังแห้งอยู่ครับยังแห้งอยู่ โอ้ โอ้ครับพี่น้องเอ้ยมันสไตล์เก่าแล้วนะนี่ ทั้งพื้นมันเลิกอะครับ กับปลาหนาแห้งครับ โอ้โอ้ยังแห้งครับยังแห้งอยู่ ใส่กับบ่ใหญ่ครับบ่ลื่นกันกับตัวมันนะครับ เดี๋ยวโอ้ปลาสลายหนาจังซะเพราะมันเนี่ยบ่เห็นปลาครับ โอ้จังสิหกโมงแรงแล้วครับ ผมว่าที่สิ กลับบ้านแบบแห้วๆนะครับมื้อนี้ ยังไข่อยู่ครับยังมีแต้มอยู่ครับยังมีอย่างนี้อยู่ <laughs> โอ้โอ้แห้งครับปลาชะโดนี่ นั่นเบิดจัง ตอนแรกผมนึกว่าแต่บ่ถือครับนิ่งไป แต่เกาชะโดถือสายแลนจ้วัดเลย อันนี้ค่อยๆไปขึ้นยิ่งกว่านี้ครับ ลุยๆไป เห็นสายเบี่ยวลงไปโอ้ หลอดเกือบหลุดมือครับ แค่นี้ตัวบนใหญ่ครับคนตัวใหญ่นี่หลุดมือแท้ เอาครับ ยังมีแห้งอยู่ครับ ของเคี้ยครับพี่น้องเดี๋ยวผมว่า ไปครับ ทางล่างคือเก่าแล้วครับ ขออนุญาตตัดคลิปลงหางจะเข้านะครับเนาะ บ่ไหวครับค่ำแล้ว โอ้อากาศเย็นๆครับพี่น้อง เดี๋ยวยิ่งตอนค่ำอีกครับมื้อนี้ ป่ามันมาขึ้นค่ำนะครับ ไปครับพอกันทั้งล่างหมดละอยู่ทั้งเทิงนี่มันเอายากนะครับเนาะ ขออนุญาตตัดคลิปจะเข้าครับผม เจอกันทั้งล่างเลยครับผม มาครับออกทั้งล่างแล้วครับทีนี้ ย่างเขาซอยเก่าเลยนะครับผม นี่แลนหมองเก่าครับแลนออกมาเนี่ยหมองเก่าเลย ไหวพุ่นผมก็ ดึกอยู่กลางบ้างครับ ตอนแรกขึ้นง่ามอยู่ครับ สงสัยเห็นผมตอนผมดิ่นครับ เริ่มสีลง บ่ได้ลงน้ำหรอกมั้งครับเต่า น้ำลึกครับ อึ๊บ โอ้อากาศเริ่มครึ้มเริ่มมืดแล้วครับผม เริ่มหกโมงแรงนะครับ เริ่มค่ำแล้ว ครับ สิลงหรือสิบได้ลงน้ำมามัน เดี๋ยวได้ลงตอนค่ำเถอะเว้ย โอ้ ไอ้ลายครับโอ้ โอ้ติดหางจบเกียร์ครับ โอ้ยิงทั้งหางครับถึงหางจบเกียร์ครับ โอ้ อาจจะมีโลกว่าเกือบสองแล้วครับนี่ ใช่ขนาดนี้ อาจจะมีเกือบสองครับ โอ้หลุดมืออีกเดียว ดินแห้งใช่ปะ หลุดมือลงน้ำเสียไปนี่ <laughs> ว้ายคือเป็นอันนี้เนาะมันนี่ โอ้เห็นคำ โอ้ โอ้ ทุลักทุเลครับ ฟังกันลมๆ โอ้ยมันขึ้นก็พามองแจ้งๆกัน มืดครับมองกัน เอ้ย นี่ ภาพสิออกมาเป็นแนวไหนล่ะครับผม คุณบริตั้งหลักเนาะรุดมือ ร้อนดินครับผม นี่ก็ปลาฮุกอีหลีครับปลา ในงูนั่นอยู่ครับ น่าจะมีสองครับตัวนี้ สองโลครับ โอ้ จางเขอเลยครับผม โอ้เก็บบ่ถือครับนี่ มันลงไป <laughs> เขานี่สอดทะลุทางท้องพอดี เอ๊ แน่นอนอยู่ครับนี่ หมาตอนครับครับ ขออนุญาตเก็บปลากันจะเข้าครับผม คำเลยครับฟาวเนี่ยมือนี้ ต้องคอยเบิ่งรายละเอียดนะครับเนาะชั่งน้ำหนักกัน ขออนุญาตตัดคลิปจะเข้าครับผมเก็บปลาแป๊บนึงครับ เบิ่งน้ำหนักกันครับอันที่นี่ ผมว่าน่าจะมีอยู่โลกว่าแล้วครับหาสองบ่หอดสองดีแล้วครับประมาณ นะครับ ปลามัน ช่วงนั้นอยู่ไหมครับ ช่วงหลอดๆอยู่ อาจจะบ่ถึงสองนะครับ เกาะเหงือกเลย สองโลกว่าครับสองโลสองขีด ตีเป็นสองโลนะครับเนาะ ใส่สองโลพอดีครับผมมัน เอาละครับผมนั่งสองชั่วโมงได้สองโลกอะ คือว่ามีกับเขาว ก็โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ ก็สิคือเก่าแล้วครับผม ขออนุญาต ลาไปด้วยภาพบรรยากาศครับผม สภาพ ตะเวนตกดินพอดีครับผลแล้วครับป่าลายมันไทยครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับพ่อยิ่งศักดิ์กลับบ้านแล้วครับค่ำแล้ว สวัสดีครับ